ก็วันนี้มา มาที่สวน สวนที่ หลุมมะขามบ้านหลุมมะขามนะมาอาจารย์พามาดู ในป่าอาต้อยต่อ
ทุกบ้าน
เหน็บไว้ทำไม
คือหมอคนหนึ่ง
อ๋อเป็นหมอ
เป็นอะไรก็ฝนใส่น้ำตาข้าวกิน
อ๋อแก้ทุกโรค
เออ
เอาเปลือกเขาเหรอคะอาจารย์
นอกจากอะไร
เปลือกถอนแก้ผิดสำแดง
อ๋อ
รสอมเปรี้ยว
เวลาเป็นไข้เป็นหนาวมาในแทนที่จะนึกถึงอย่างอื่นนะเฟือกอีแทนนะฝนก็ตะโกนบอกข้าวจะ
ไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเคย เข้า
ทางเดิน
พอครั้งแรกก็จะจะให้มันทะลุโน่นเลยแล้วจะไปทำน้ำตกไว้โน่น
ก็ดูกำลังเลือก
อืม
ท้ายสวน
นะ ยาบำรุง
พอขึ้นมาแล้วเหมือนเราคิดไว้ในใจเลยเนาะมันเป็นทาง
ทีนี้ว่าเราไม่มีกำลังพอที่จะบูรณะมัน ธรรมดาต้องซื้อ ดินมาถมถมให้มัน มีน้ำเซาะเป็นร่อง หมื่นต้น ต้นใหญ่ๆกัน
พื้น พื้นที่กี่ไร่คะ
ยี่สิบไร่
โอ้โหหมื่นต้นเนาะ อันนี้แค่คร่าวๆไม่รวมต้นเล็กต้นน้อยนะคะ
เราไม่ อ่าต้นเล็กต้นน้อยเราไม่นะ
ต้น ต้นเล็กๆแบบนี้เราไม่นับ แต่ก็เกิดประโยชน์นะคะ
ต้นสำรอง
อย่างนี้จัดเป็นป่าดงดิบได้ยังคะอาจารย์
อ่าถือว่าเป็นป่าดงดิบไปแต่ว่า มันยังไม่หลากหลายพอ ก็แต่ก็มีถึงเป็นพันชนิดอะ
พันชนิด วัดมวลอากาศน่าจะได้แล้วนะคะ
อ๋อ
ต้นแต้วทำไมต้นแต้วมันสูงจัง
ก็วัดกันคร่าวๆ ได้สี่ร้อยตัน
อือหือออกซิเจนสี่ร้อยตัน
ก็ปีที่ที่แล้วธกสให้มาสี่หมื่นกว่าบาทให้ตันละร้อย
ค่ะ ปีหนึ่งนี่เป็นรายได้ คิดซะว่าเป็นรายได้อะเขาวิ่งมาให้เราเนาะเพราะเราไม่ได้ทำอะไร
โอ้ เลยเลยต้นมะกอกแล้ว
อ๋อต้นมะกอกเขาอยู่ฝั่งนี้
เก็บมะกอกกัน
อันนี้เป็นทางน้ำ
อ๋ออาจารย์ผ่านเลย
สิ่งที่เห็นตอนแรกเลยคืออาจารย์จะแข็งแรงมากเลยนะคะ ถ้าถามอายุแล้วกับดูที่ หน้าตานี้ก็ไม่เชื่อนะ ก็ยัง ก็อยู่ในเมืองอะนะ มีคนหกสิบอะ ฟันเขา ไม่เหลือแล้วนะคะ แล้วก็เขาเดินเขาก็จะหง่อมละ แต่อาจารย์นี้แข็งแรงมาก
อีกสองปีก็จะเจ็ดสิบแล้ว
ค่ะ ดูคนเจ็ดสิบ
ดูแข็งแรงโหเม็ดแก่ๆไปด้วยเผื่อ
แล้วเวลาอากาศร้อนเนี่ยมันจะซับไว้
อ๋อ
เขาเป็นธรรมชาติเขาอยู่แล้ว ผม ต้นบ้านน้องชายอ่ะ
แต่
มันตาย ลองไปเรื่อยดูโอ้โหไม้บ้าอะไรมันสวยขนาดนี้
แต่มีไม่กี่คนนะคะอาจารย์ที่รู้ถึง ถึงว่าเขาเป็นไม้ที่ขาวอ่ะ ส่วนมากเราปลูกเราก็จะตัดทิ้งเราคิดว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน
บางคนบอกกินยอดมันก็พอ
ใช่
ที่จริง มันมันเป็นเรื่องวิเศษเพราะว่ามันโตแล้วมันมันยาวมากเห็นไหม นี่ต้นข้างใน
อืม
อันนั้นอะโอบไม่มิดละ
ค่ะ
แล้วลูกก็ดกทุกปี ไม่เคยว่าปีนี้ไม่ติดลูกให้กิน
ค่ะ
อ๋อได้กินทุกปี
ได้กินทุกปี
เขา
เยอะแล้วครับอาจารย์
เขาเรียกว่าก็คือ
มาเดี๋ยวผมจะหิ้ว
เรารู้สิ่งที่คนอื่นไม่รู้มันก็คือภูมิปัญญานะคะ อย่าง ต้นมะกอกอย่างเงี้ย
เอาไปเนี่ยให้ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็แพ็ค ใส่ช่องฟิตไว้ อยู่ได้ปีนึงครับ
อ๋ออยู่ได้ปีนึง
อยากกินน้ำพริกกุ้งอะไรเอามาตำแทนมะนาว
ครับ
อืม
แล้วมันมีสามรสเปรี้ยวหวาน
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกความลับหนึ่งเลยนะคะ
ผมมีพริกกินเลยอ่ะ
ลูกมะกอกที่เรามองว่าไร้ค่า อาจารย์บอกว่า ล้างให้สะอาด แล้วก็
งั้นเดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บเพิ่ม
เราแพ็ค เป็นเหมือนซีลถุงอะค่ะ ถ้าสมัยใหม่เราก็จะซีลถุงนะ
ใช่
กินได้เป็นปี
ถ้าคิด ถ้าคิดเป็นเรื่องสินค้าพอหมดหน้าฤดูกาลบอกลูกละห้าบาทยังมีคนซื้อเลย
นั่นเห็นไหม
หน้านี้มันก็จะเยอะใช่ไหมธรรมชาติมัน
ไอ้คำว่าโอกาสการหารายได้มันจะเกิดจากภูมิปัญญานะคะ สิ่งที่ใครหลายๆคนไม่รู้ แต่ว่าเรามาที่นี่ ต้อยคนหนึ่งที่ได้คำตอบอะค่ะ เรามองข้ามว่าเป็น เป็น เอ่อ ต้นไม้ที่ร่วงหมดฤดูกาลแล้วเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้ว แต่วันนี้อาจารย์บอกว่า ยืดอายุไว้ได้หนึ่งปี
ถ้ารู้สึกว่าผมเราจะงอกง่ายถ้าอยากให้มันดำ เอาออกมาจากช่องฟิต สักลูกหนึ่ง แล้วมาขบี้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 แล้วก็ ต้มน้ำอุ่นๆขยำขยำ ใส่ไอ้แชมพูธรรมชาติเนี่ยที่เราซื้อมันมันเป็นฟองขยำแล้วก็สระ เหมือนยาย้อมผมอ่ะ
อืม นี่คือความลับที่ถูกเปิดเผยนะคะ
อ๋อย้อมธรรมชาติเหรอ
ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
แล้ว หนังศีรษะเรานี่จะจะจะชุ่มชื้นใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะไม่ร่วง
แล้ว ที่พูดไม่ได้พูดปากเปล่านะคะ ดู ดูหลักฐานที่ผมอาจารย์ค่ะ อายุเจ็ดสิบแล้ว
มันเป็นบางลูก เนี่ยอย่างเงี้ยลูกใหม่ๆ
มันจะมีแข็งเป็นบางลูกครับ
ผมก็ชวนทุกคนนะเพื่อจะให้
คนอายุ
อันเนี้ยเป็นอาหารกินที่อร่อยได้ยอดได้ใบได้ลูก
ได้ลำต้น
ไอ้ลำต้นแบบ ถ้าดูแลที่ต่ำๆมีน้ำให้มันนะ ต้นใหญ่เร็ว
อืม
พอต้นใหญ่เร็วเราจะทำกระดานพื้นนอนก็ได้อะไรก็ได้ได้หมดละ
เราต้องให้น้ำเขาให้ถึง
คือเลี้ยงให้เขาอิ่ม
อ
<laughs> ไม่ให้เขาอด
ืม เป็นพี่เลี้ยงต้นอื่นได้ดีมาก เพราะว่าใบเขานิดเดียวนะคะ
อ่าเวลา เวลาถ้าเราอยากกินอร่อยจริงๆนะใบอ่อนๆเขาน่ะ ไอ้ย่างไฟอะพลิกไปพลิกมาพอเหี่ยวเหี่ยวยุบยุบอ่ะ กินกับน้ำพริกนี่ไม่มีผักอะไรอร่อยเท่าเขา
โอ้
ใบอ่อนย่าง
ใบอ่อนย่างนะคะนี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับแล้วนะคะ
อ่าใบอ่อนย่าง
เรารู้แล้วถ้าเราไม่ลงมือทำ เราก็จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราฟังมา เราเรียนจบหรือเปล่า
เอาลองดู
เราต้องไปลองนะคะ
ลองดู
ทุกท่านลองได้นะคะ
ขึ้นสวนใครใครก็จะโค่นมันทิ้งใช่ไหม
ใช่ เขาคิดว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน
อืม ไม้ไม้เนื้ออ่อนก็จริง
แล้ว
เราหลับตานึกถึงไม้อัดสิ
ค่ะ
ไม้ที่ทำจากปูนสิ
ค่ะ
มันมีไม่มีความคงทนเลย
ปีแรกแวบแรกที่ต้อยปลูกต้นไม้นะคะ อาจารย์ต้อยนึกถึงว่า แล้วเราจะแปรรูปยังไง เราต้องเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็ก ยาวไปอีกไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องเรามีเครื่องไม้เครื่องมือถ้าเราไม่มีแรงก็จ้างเด็กข้างบ้าน
แบ่งรายได้ให้เขาบ้างเนาะ
เออนั่นแหละ
เราเรียกว่า
เราแค่บอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ทำให้แล้ว
อ่า อยู่แบบ พึ่งพาอาศัยกัน ถ้าเราทำคนเดียวหมด มันก็จะหนักที่เรา
อ่ามันทำไม่ได้หรอก ผมก็ใช้อย่างนี้แหละ
นี่ไง เป็นสวนป่าแล้วนะคะเป็นวน
นี่
วนเกษตรได้แล้ว จากอาจารย์สองคนตายายนะคะ อาจารย์อายุเจ็ดสิบ ปลูกป่าได้ขนาดนี้ ถ้าเราดูวิดีโอแล้วเกิดไอเดียก็มาได้นะคะ ที่ อำเภอแปลงยาว บ้านหลุมมะขาม
อย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวไปถ่ายต้นนี้นะต้นอีแค
จังหวัดฉะเชิงเทรา
เรากินกินเนื้อเขาก่อน
ค่ะ แล้ววิธีการขยายพันธุ์นะคะ นี่นะคะลูกเขา พอเรากินเนื้อเสร็จแล้วก็ มีจอบอันนึงเข้าป่าไปเลย อาจารย์บอกว่าขุดหลุมฝัง แล้วก็ทิ้งไว้เลย อันนี้คือ อ่า วนเกษตร เราทำ
ถ้าเม็ดมันลอยอย่างเงี้ยมันแห้งมันจะไม่ขึ้น
เราทำแบบง่ายๆ เขาต้องอยู่ในดินค่ะ
ประโยชน์เยอะนะแต่คนไม่รู้กัน
มันเริ่มจะวายมันออกดอกคอยเลย
เขาออกทั้งปีไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ ฤดูกาลเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาพอมีมีลูกปุ๊บเขาจะทิ้งใบหมด
อ๋อ
พอลูกใกล้จะวายเขาจะออกดอก
ค่ะ ค่ะ
ออกดอกก็ติดลูกเล็กๆไว้อย่างนั้นจนถึงฤดูกาลเนี่ยมันถึงจะแก่
อ๋อ
นี่คือธรรมชาติของเขาล่ะ
คือธรรมชาติของเขา ต้นเขาก็สูงน่าจะ
แล้วเขาจะขยายลำต้นไปเรื่อยๆแล้วสูงขึ้นไปเรื่อยเขาไม่อยู่ใต้ใคร เขาจะอยู่สูง
ไม่ยอมอยู่ใต้ใครด้วย
อืม
ถ้าถึงฟ้าได้ก็น่าจะ น่าจะถึงมั้ง โอ้โห ถ้าพูดแบบนี้แล้วถ้าไม่ได้เห็นภาพก็มองภาพไม่ออกนะคะ วันนี้ต้อยมายืนอยู่ที่สวนเลยค่ะ ต้อยยกกล้องส่องขึ้นมานะคะ สูงน่าจะ สามสิบ น่าจะสามสิบเมตรได้มั้ง
น่าจะได้สามสิบเมตรน่าจะได้
ค่ะ ลองนึกภาพสามสิบเมตรดูนะคะ เป็นตึกกี่ชั้นไปแล้วอะค่ะ นึกภาพเอาเนาะ ก็อยากให้ทุกคนมาดู
แล้วพอเขามีลูกอ่อนเนี่ยเขาจะใบแตกไปเรื่อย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 
ถ้า
พอครบวงจรก็จะลูกจะโต พอหน้าหนาวปุ๊บเขาทิ้งใบหมดลูกก็จะเต็มที่ร่วง
ถ้าเขาทิ้งใบแล้วมีลูก มันก็จะเป็นเหมือนไม้ประดับอะสิอาจารย์ มีแต่ลูก
มันติดลูกไว้คอยแล้วแต่ว่า พอลูกมันยังอ่อนเนี่ย ใบมันก็จะคุมไว้
อืม
ไม่ให้คนเห็น เดี๋ยวไปดู
ธรรมชาติ
ต้นทางโน้นมันแก่ยัง
ค่ะ
อร่อย
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าการเคี้ยวครั้งแรกเป็นยังไงคะ
มันจะออกฝาดนิดๆ แล้วพอพอเคี้ยวไปจะหวานที่ปลายลิ้นเข้าไปในปาก หวานถึงคอเลย
อืม
และตอนนี้ยังอยู่ความหวานยังอยู่เลย กินไปลูกหนึ่ง
น่าเห็นไหม ลองได้
เขาพร้อมที่จะให้ถูกถูกตัวเขาจะให้ถูกแปรรูปเขาพร้อมอยู่แล้ว โอ้ยังไม่ร่วงเลยดกด้วยนุ่น
ถ้าเราทำเป็นหยีได้ เราเคี้ยวไปก็จะมีความหวานใน
มะเร็งปอดจะไม่ได้กินเราเลย
อืม เอาน้ำไป
ต้นใหญ่มากเลย
ทำเป็นเครื่องดื่มได้อีกนะคะ เราต้องลองค่ะ อันนี้ต้อยให้ดูใกล้ๆนะคะ พันธุ์
อันนี้ถึงสี่สิบเมตรโดน
ต้นนี้
ใหญ่มากเลยต้นนี้ ใหญ่
เขาจะลูกเล็ก แต่ลักษณะต้นเขาจะมีหนามนะคะ เหมือนจะเป็นคนละพันธุ์ ลูกเขาก็จะ เดี๋ยวต้อยจะเทียบให้ดูนะคะ อู้จานห่างกันเป็น แม่กับลูกเลย
เออแม่กับลูกเลย
แม่กับลูกเลยค่ะ
เดี๋ยวชิมดูก่อนรสชาติเขาเป็นไง
แล้วเราลองมาดูรสชาติกันนะคะ
อันนี้เปรี้ยวจัดกว่า
อ๋อ
อันนั้น
ก็จะนำเปรี้ยว
อันนั้นน้ำหวาน
น้ำหวาน แต่เม็ดเขาใหญ่ไหมคะอาจารย์ เม็ดเขาก็จะเล็กใช่ไหมคะ
เนื้อเขาเนื้อเขาน้อยต้นเนี้ย
อ๋อเนื้อน้อย
ฝาดเหมือนกัน
ต้น
แต่อันนี้จะเปรี้ยว อันนั้นจะออกหวาน
ต้นต้นโน้นเนื้อมันจะเยอะเนาะ
เนื้อเยอะ เป็นแม่กับลูกเลยเนี่ยค่ะ
เนี่ยถ้าเราจะไปทำพันธุ์เราก็จะได้เรียนรู้ว่า แต่ต้องปลูกทุกพันธุ์แหละ
เพราะว่าไม่มีอะไรที่เหมือนกันหรอกค่ะ แม้แต่ต้นไม้ ถึงแม้ว่าชื่อจะเหมือนกัน
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกัน
แต่มันคนละอย่าง
ออก ออกลูกมา แม้แต่ลำต้นก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ต้นเมื่อกี้เขาจะขาวๆ แต่ไม่มีหนามนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ เขาอาจจะเป็น เอ่อ
พอกินไปสักพักมันจะหวาน
ต้นโน้นมันจะพันธุ์เดียวกับต้นโน้นไอ้เนี่ยเนี่ยต้นนี้ก็จะดกเห็นไหมมองเห็น
หวาน อ๋อข้างบนนะครับ
เป็นลูกใหญ่
นั่นไงต้นนั้นไม่มีหนามอาจารย์
อ่ามันจะพันธุ์เดียวกับอันโน้น ลูกใหญ่
ถ้าเราสังเกตดีๆ เราก็จะ จะรู้ว่า ต้นนี้ก็จะบอกลักษณะ
ใช่บอกลักษณะ ของเขาอยู่
แต่ถ้าเราไม่มีต้นเองเราก็จะ นึกภาพไม่ออก ได้แต่ฟังในหนังสือ
สามสี่ปีแรกมันก็จะเริ่มเห็นดอก
ค่ะ
อ่าเพราะปีแรกมันก็จะกินยอดมันได้แล้วไอ้ไอ้มะกอกนี่มันกินง่าย
แค่มีใบก็เป็นอาหารเราได้แล้ว
วิ่งหาเงินกับเงินวิ่งหาเรา
<laughs> ของอาจารย์เงินวิ่งหานะเนี่ย
ถ้าถ้าเราวิ่งหาเงินเราก็จะเหนื่อยมาก
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยทั้งทำงานในสวนเหนื่อยทั้งการไปหาเงิน
ใช
เห่นื่อยสองอย่างแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยไม่มีใครซื้อก็อยู่นี่แหละ
โฆษณาออก ออกไอ้ พวกตามสื่อต่างๆเนี่ย พอโฆษณาสักพักมันเงิน
ผมก็ก็เคยให้เด็กๆมันทำแต่มันทำไม่เป็น
ครับ ครับ เดี๋ยวต้อยโฆษณา
อยากจะถามอาจารย์นิดนึงค่ะ ครั้งแรกเลยการปลูก วันนี้เรามาเรื่องมะกอกเนาะ
อืม
ค่ะ อาจารย์ ศึกษามายังไงหรือว่า อ่า
บังเอิญ ชีวิตผมเนี่ยส่วนใหญ่สมัยเด็กๆก็อยู่ในป่า แต่พอเขาชวนมาทำไร่มันสำปะหลังเนี่ย เราไม่หวงป่าโค่นป่าทิ้งหมดเลย
อือหือ
เราคิดว่าทำมันสำปะหลังแล้วมีรายได้แล้วคงจะรวย
อืม
ทำมายี่สิบปี หนี้สินจน เอาตัวไม่รอด
อืม
ก็หยุด อายุสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดละหยุด พอดีไปเจอผู้ใหญ่วิบูลย์ทำวนเกษตรอยู่ที่สนามชัยเขต ไปเห็นแนวทาง ไปศึกษาอยู่ สี่ห้าเดือน ก็เลยตัดสินใจ ไม่ปลูกอะไรเลยในสวนนี่นอกจากต้นไม้
อือหือ
แล้วก็ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกที่เราเรากินอ่ะ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วเพราะยังคิดอะไรไม่ออก
ค่ะ แล้วทางครอบครัวเห็นด้วยเหรอคะ จากที่เคย
อ๋อแรกๆก็มีปัญหาเหมือนกัน
เคยปลูกมันได้รายได้ทุกปี
ทั้งครอบครัวทั้งญาติ ทั้งพ่อแม่ ไม่มีใครเขาเห็นด้วยหรอก เพราะเราไม่หารายได้เราจะอยู่ได้ยังไง
อืม
ก็ผมก็ตอบเขาว่าผมหารายได้มายี่สิบปี แทนที่ผมจะมีมีเงินเหลือ กลับกลายเป็นอีกอีกเรื่องนึงชีวิตมันเปลี่ยนอะ
อืม
เป็นหนี้เนี่ยมันไม่มีทางไปเลยนะครับ ยืมเถ้าแก่กับยืมธกสมันสองสองอย่างนะ ยืมไปยืมมามันก็เต็มทั้งสองอย่างแหละ พอพอเต็มแล้วไม่มีทางออกก็คิดจะขายที่ ที่แปลงนี้จะขายแค่ไร่ละหมื่นเอง ยี่สิบไร่สองแสนไอ้คนจะซื้อให้แสนเก้า
อืม
โอ้ ตัดสินใจไม่ขายแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนวิธีคิดใหม่
อืม
ว่า คำพูดที่ว่าปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเหลือกินก็แจกเหลือแจกก็ขายก็ค่อยๆทำ ทำปีแรกได้หนึ่งงาน ปีแรกเลยได้หนึ่งงานนะครับ แล้วที่ยี่สิบไร่นี่มันก็รกเต็มไปหมดเลยหญ้า แล้วก็ค่อยๆปลูกค่อยๆหาพันธุ์ค่อยๆ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆปีที่ปีที่ห้า ก็ได้ไปปลดหนี้ธกสได้
ใช้ ใช้เวลาห้าปีนะคะอาจารย์ จากที่
ก็เกิดจากเราหยุด
อืม
ถ้าเราไม่หยุดนี่มันต้องมีการลงทุน พอหยุดแล้ว อะไรที่เป็นต้นไม้อะไรที่เป็นลูกอย่างมะกรูดเป็นลูกก็ทำยาสระผมได้
อืม
ไอ้นู่นไอ้นี่มีกล้วย ไอ้สองต้นสามต้นก็รดน้ำออกเครือออกลูกสวยๆ แทนที่เราจะทำเยอะๆ
อืม
เราทำน้อยแต่เราแปรรูป ทำไปเรื่อยๆทำไว้ให้ลูกไปกินโรงเรียน ลูกก็ลูกสองคน หิ้วไปคนละถุง ไปแล้วเพื่อนสั่งก็ได้ได้ขายอีกคนละถุง
อืม
ก็ค่อยๆขยับนะครับชีวิตค่อยขยับ ไม่มีเงินติดตัวอยู่ อยู่สามปีเต็มๆ
อืม
เราไม่ใช้แก๊ส ไม่ ไม่ไม่ใช้เครื่องยนต์ ใช้แต่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งจะไปไหนก็
ค่ะ
ต้องคิดก่อนว่าจะไปแล้วจะคุ้มค่าน้ำมันไหม
ค่ะ
ก็เริ่มฝึกวิธีคิดฝึกวิธีทำ ปรับเปลี่ยนวิธีทำใหม่ ไอ้ที่โลภมากอยากได้เยอะๆเราก็ ปลดภาระออกจากใจ
ค่ะ
เริ่มทำใหม่เรียนรู้ว่าถ้าเราปวดฟันต้องใช้อะไรเขาบอกใช้ใบข่อย ต้นข่อย มาทำน้ำน้ำยาบ้วนปาก เป็นไอแก้วฝางเราก็เริ่มปลูกฝางเนี่ยฝางเนี่ย แก่นฝางทั้งนั้นเลยรอบๆตัวผม พอผ่าผ่าเสร็จแล้ว ไปงานวิทยาศาสตร์ เขาบอกฝางทำอะไรได้บ้างเออพ่อผู้ใหญ่ก็ทำให้ดูว่าอันนี้ ต้นฝาง อันนี้ยาแก้ไออันนี้ยาบำรุงปอดอันนี้ยาบำรุงเลือดต้นฝางอย่างเดียว
ค่ะ
ขายกิโลเท่าไหร่สมัยยี่สิบปีที่แล้ว กิโลละห้าร้อย
อืม เป็นไม้ไม้ป่าเนี่ยนะคะอาจารย์
แล้ว ครับนี่นี่เนี่ยแกนฝางนี่ที่ผ่าทำ
นะ เนี่ยค่ะเขาเขาก็ไม่ไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ
ทำน้ำดื่มทำ พอเริ่มขยับได้เราก็เริ่มเข้าใจเลยว่า ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝาง
ค่ะ
ไอ้ต้นข่อยที่เขา เบื่อเบื่อกันน่ะ เราเอามาต้มทำน้ำยาบ้วนปากแก้ปวดฟัน น้ำห้าลิตร ขายร้อยร้อยยี่สิบซีซีเนี่ยขายสิบบาทสมัยแต่ก่อน มันโคตรได้กำไรเลยอ่ะ
อืม
<laughs> แล้วลงทุนเท่าไหร่ลงทุนยี่สิบห้าบาท
น่ะ
ขายได้สองพันบาท
อืม
อืม
มันคืออะไรละชีวิตมันก็เปลี่ยนดิแล้วเราทำไมจะต้องไปทำเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
เราเป็นคนกำหนดราคาใช่ไหมคนไหนซื้อเยอะแถมด้วย
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมยาสระผมเราพอเราสระผมได้ผมเราไม่ร่วง ไม่งอกง่าย
ค่ะ
เออ ขวดเท่าไหร่ สี่ขวดร้อย
อืม
<laughs> สมัยแต่ก่อนมะกรูดมันเยอะนะ เนี่ยเริ่มต้นจากอย่างเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กไปเนี่ยเพราะคน ทุกที่ปัญหามันเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
ปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาเรื่องไม่มีจะกินเนี่ยเหมือนกัน
หลัก
คนเมืองก็ไม่มีจะกินก็ต้องวิ่งหาเงินไปซื้อ
ใช่ค่ะต
แต่มันสะดวกกว่าเราตรงที่ว่าเขามีห้างมีแอร์ใช่ไหม
ค่ะ
แต่บ้านเรามันสะดวกกว่า ตรงที่ปลูกอะไรก็เราได้กินเลย
ที่กว้างขวางในเมืองที่แคบ
ค่ะ
อ่า
อยู่แออัด
มันมันไม่รู้แต่ว่ามันทรัพยากรเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ในเมืองถูกคนอื่น เอ่อจัดระเบียบให้เรา เวลาเท่าไหร่ต้องไปทำอะไร แต่พอในสวนเนี่ย เราจัดตัวเองเลย
ค่ะ
วันนี้ขยันก็ทำขี้เกียจก็ไม่ทำ
อืม
ทำไปเรื่อยๆ
เรา เราใช้
ทำไปทำมากลายเป็นอุตสาหกรรมในชุมชน
อืมเป็นที่มาคือเรากล้าที่จะ ทิ้งสิ่งที่เราเคยมาอยู่นะคะอาจารย์คะแบบนี้อ่าเรื่องที่อาจารย์เล่าก็สามสิบปีที่แล้วเนาะถ้ามีมีเด็กมีเด็กรุ่นใหม่ๆ
ใช่ ยี่สิบกว่าปี
ถ้าเขาจะมาทำอาจารย์ว่าแนวความคิดเขา มัน เราอาจารย์จะฝากไว้แบบไหนคะ
ก็ลองมาลองมาคุยกันดูเพราะเพราะผมมีแนวทางที่จะให้เด็ก
อย่าง ค่ะ
เปลี่ยนคือถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดคิดว่าจะต้องจบสูงๆไปหางานทำ ผมว่าควรเลิกได้แล้ว ถ้าจบเพื่อมีความรู้เห็นด้วย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเพื่อจะเอาใบประกาศไปแลกงานทำ มันอาจจะไม่ใช่ เพราะต่อไปงานทำเนี่ย
อืม
คนที่ใช้แรงงานเขาจ้างต่างประเทศหมด และคนที่จบสูงๆจะมีกี่คนล่ะ มีเป็นล้านคน
เขาใช้หุ่นยนต์ค่ะอาจารย์
ใช้หุ่นยนต์แล้ว
อ่าเห็นไหมเพราะนั้นการมีที่สักไร่สองไร่เนี่ยเหลือเฟือละชีวิตมนุษย์
ค่ะ แทนที่เราจะไปขายนะคะ เราหาดูคลิปวิดีโอนี้ต้อยคิดว่าหวังว่าคงจะได้ประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวน ตัวต้อยเองก็เป็นลูกเกษตรกรค่ะ ต้อยก็เคยใช้ชีวิตออกไปวิ่งล่าหาเงินอยู่ จนอายุครบห้าสิบค่ะ ครั้งแรกต้อยมาเจออาจารย์ ต้อยถามอาจารย์บอกว่า ถามจริงๆเลยค่ะอาจารย์ ต้อยอายุห้าสิบ ต้อยจะพอมีเวลาไหม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ สองปีเต็มต้นไม้ต้อยท่วมหัวแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเดี๋ยวต้อยจะพาไปชมที่สวนต้อยนะคะ วันนี้ต้อยขอปิดไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะคะ แล้วติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ